มาพบปะกับท่านอีกวันนี้ เป็นวันที่หนึ่งของเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา เรียกว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้ได้สองเดือน แล้วก็ทรงแสดงธรรม เป็นกันแรกนะที่เรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตร แล้วก็มีพระ สงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกในพระพุทธศาสนา นั่นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นะ ป่าอิสิปตนะนี่ก็อยู่ที่เมืองพาราณสีนะ เป็นเมืองที่ปัจจุบันก็จะมีเจดีย์รูปทรงบาทคว่ำ นะเวลาเราไปประเทศอินเดีย ถ้าไปเมืองพาราณสี เราก็จะไป กราบไหว้ จงเจดีย์ธรรมจักรนี้ <coughs> แค่นี้ในใจความของธรรมจักร จักกะแปลว่าล้อเนี่ยที่มันหมุนไปเนี่ย พุทธองค์ทรงตรัสว่าไม่มีอะไรที่จะต้านทาน ธรรมะหรือจักกะจักล้อนี้ได้เพราะเป็นธรรมที่ บอกซึ่งความจริงนะ ขนาดอัญญาโกณฑัญญะนี้ก็เป็นคนที่เคร่ง ในเรื่องของฌานเรื่องของการปฏิบัติ ก็ยังต้องยอม นะยอมที่จะศึกษา ทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะ ใน ในธรรมจักรนั้นนะที่เราสวดกัน เขาเรียกสวดธรรมจักรกับวัฒนสูตร <coughs> พูดถึง เป้าหมายของธรรมจักรก็คือ พูดถึงทางสองสายด้วยกัน คือทางเส้นหนึ่งตึงไปอีกทางเส้นหนึ่งหย่อนไป แต่พระพุทธเจ้าทรงแสดงทางสายกลาง นะคือไม่ ไม่ไป ไปส่วนตึงไปส่วนหย่อนพระองค์ทรงตรัสทางสายกลางนะ ทีนี้ในเป้าหมายของทางสายกลางนั้นคืออะไร แล้วเนื้อหาของธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นคืออะไร ทำไมถึงเรียกว่าธรรมจักร แล้วก็ได้เกิดพระสงฆ์คบขึ้นองค์แรก นั่นก็คืออัญญาโกณฑัญญะ อัญญาโกณฑัญญะเนี่ยขอเท้าความเป็นพราหมณ์หนุ่ม สมัยเมื่อ พระพุทธเจ้าเองเนี่ยประสูติใหม่ๆมีพราหมณ์เขาเชิญพราหมณ์ไปแปดท่านนะ อัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นพราหมณ์หนุ่มที่สุด ในบรรดาพราหมณ์สมัยนั้น ก็ทำนายว่า เจ้าชายน้อยเนี่ยจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่อยู่ครองเรือนนะ ส่วนอีกเจ็ดพราหมณ์ก็บอกว่าจะอยู่ครองเรือนอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นผู้มีบุญมีปัญญามาเกิดอย่างเงี้ย แล้วก็พอ รู้ว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชก็ไปอุปถาก ไปดูแลอย่างดี แนะแนววิธีปฏิบัติเรียกเรียกว่าสุดโต่งเลยจนพระองค์จะ จะ จะตายแน่ละ เนี่ยเนี่ยจะสวรรคตแน่ละก็เลย เอ๊ะไม่ใช่ทางนี้นะพระองค์ก็หันกลับมา ใจทางสายกลาง ทางสายกลางก็คือ ไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปหันมา ฉันภัตตาหารหรือบริโภคอาหาร และบำเพ็ญฌานอย่างเงี้ย ก็ได้บรรลุธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่ ในใจความของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็พูดถึงอริยสัจสี่ พูดถึงเรื่องของทุกข์เป็นสภาพ ที่ทนได้ยากสภาพที่ไม่มีไม่เป็นสุขเนี่ยเรียกว่าทุกข์ อันนี้ภาษาไทยสั้นๆนะ ทีนี้ สมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ นิโรธคือการดับของทุกข์มรรค คือทางไปสู่ความดับไม่เหลือของทุกข์ อันนี้ก็คืออยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง และในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ทรงสอนเรื่อง การประพฤติตนตึงเกินไป ไม่เป็นโอกาสที่จะได้ บรรลุธรรม สองย่อหย่อนเกินไป ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรม ทางสายกลางนี่แหละนะ พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยนะมรรคมีองค์แปดนี่เอง เริ่มสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเราจะเห็นยังไงเห็นชอบ แต่ถ้าเห็นแบบชาวบ้านเห็นแล้วก็ชอบในนั้นอีกไม่ใช่ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ การเห็นชอบของพระพุทธเจ้าใน มรรคแปดนี้ พระองค์ทรงสอนให้เห็นเรื่องการเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ การปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นนั่นเป็นทุกข์ว่าโดยย่อแล้วก็การยึดมั่นขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นทุกข์อันนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มเป็น สัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอย่างนี้ เห็นทุกข์เห็นสมุทัยเห็นนิโรธเห็นมรรค ในกลุ่มนี้แหละจะเป็นสัมมาทิฏฐิคือเห็นอย่างถูกต้องนะ ข้อที่สองสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ เหตุเกิดแห่งทุกข์ของพระเจ้าก็ทรงให้เห็นว่าตัวตัณหานั่นแหละ เป็นเหตุของทุกข์ตัณหาคืออะไรพระองค์ทรงตรัสว่าตัณหาในกาม ตัณหาในภพตัณหาออกไปจากภพเนี่ย ตัวตัณหามีสามกลุ่ม ในกลุ่มนี้แหละไม่ว่าจะไปเกาะกลุ่ม กามมคุณทั้งห้าก็เป็นตัณหาและเป็นเหตุของความทุกข์แล้วก็มันเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์อยู่ในนั้น นะจากกามคุณทั้งห้าเนี่ยหรือกามของโลกเนี่ยมันมีสุขน้อยมีทุกข์มากเนี่ย มันเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์นะอยู่ตรงตรงกามคุณทั้งห้านั้นอย่างเงี้ย นิโรธคือการดับของทุกข์ดับยังไง การดับของทุกข์พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนว่าดับตัณหา ดับความรักความห่วงหาอาทรความเยื่อใย ในสิ่งที่เป็นความพอใจความรักนั่นแหละเรียกว่าดับทุกข์ สละคืนไม่ห่วงหาไม่อะไรแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะดับทุกข์ แล้วก็มรรคมีองค์แปดเริ่มแต่สัมมาทิฏฐิเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดชอบสัมมากัมมันตะทำการงานชอบ ทำการงานชอบก็คือให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าข้อ นะสัมมา อาชีวะมีอาชีพที่บริสุทธิ์ ไม่ผิดต่อศีลธรรมและกฎหมาย สัมมาวายามะความเพียรชอบเพียรละบาป เพียรละบาปแต่ทำให้กุศลคือความดีมันเจริญ สัมมาสติการเจริญสติด้วยการมีสติอยู่กับลมหายใจที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นะ สัมมาสมาธิก็คือเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือทางดับทุกข์โดยไม่เหลือเลย ในวันนี้แหละท่านผู้รับชมทั้งหลาย เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาที่เป็นมาอย่างนี้ นั้นวันอาสาฬหบูชาซึ่งแปลว่า เดือนแปดแหละนะวัน ปีนี้ก็ปีเดือนแปดเดือนแปดสิบแปดนะคือมีแปดสองตัวนะ เป็นวันเพ็ญสิบห้าค่ำนะเดือนแปดสิบแปดนะ ในความเป็นมาของ มาวันอาสาฬหบูชาก็มีปรากฏขึ้นในประเทศไทยมานานแล้วนะทีนี้ทั่วโลกเขาก็ทำกัน นะเป็นวันที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นกันแรกเป็นวันที่พระเจ้าทรงประกาศธรรมเป็นครั้งแรก เป็นวันที่พระอริยสงฆ์ นะ องค์แรกเกิดขึ้นนะชื่อว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนะแล้วก็เป็นวันที่ นะภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา และก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรง ได้ปฐมสาวกนะเรียกว่าได้ได้ครบละ เป็นวันที่เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนาอย่างนี้เขาจึงเรียกว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา นะเป็นวันสำคัญที่ <coughs> อยากจะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายเพราะว่า ชาวพุทธในประเทศไทยและก็ทั่วโลกก็นิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้าแล้วก็ เวียนเทียนตอนเย็น ฟังพระธรรมพระเทศนาแล้วก็ ถวายสังฆทานและก็ปฏิบัติธรรม อันนี้ก็มีที่วัดก็ ว่าจะสวดมนต์ช่วงตอนเย็นนะก็ไม่แน่ใจว่า จะได้โอกาสไหมเพราะว่าฝน ฝนตก ฝนตกเมื่อวานก็ตกกลางวันก็ตกกลางคืนก็ตกนะ ฝนก็เป็นเหตุเหมือนกันทำให้กิจกรรมทั้งหลายไม่ค่อยเดินไปในข้างหน้า แต่เจ้าก็ทำยังไงได้ล่ะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย อันนี้ในใจความของ ธรรมจักรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการที่มันตึงมากเนี่ย อะไรก็ตามถ้ามันขึงมันตึงมัน แข็งจนเกินไปเนี่ยมันจะขาดมันจะทะลุได้ ซึ่งพระองค์ทรงสอนพระโสนะเนี่ยเป็นพระที่มีศรัทธามาก เดินจนเลือดออกเท้านะคานจนเลือดออกมือ นะจนในพุทธพุทธในที่สุดพระเจ้าก็ทรงสอนว่า โสนะว่า เพราะว่าโสนะนี่เป็นคนเคยดีดพิณ ก็สอนว่าเนี่ยถ้าสายพิณที่เราขึงเนี่ยถ้ามันตึงเป็นตึงมากเป็นยังไง เสียงเพราะไหมตึงมากมันก็ขาดเสียงก็ไม่เพราะนะ ถ้าเราหย่อนเป็นไงก็ไม่เพราะแต่ถ้าทำไงพอตึงปานกลาง พระองค์ก็ทรงตรัสนี่แหละโสนะเธอจงใช้ทางสายกลางเนี่ยทำพอประมาณ นะอย่าตึงมากอย่าหย่อนมากนะ อันเนี้ยทางสายกลาง ทีนี้ในเป้าหมายของทางสายกลางนอกจากจะทรงตรัสว่า อริยสัจสี่เรื่องมรรคแปดเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท แล้วก็ยังทรงตรัสเรื่องสติปัฏฐานสี่ก็เป็นทางสายกลาง อันทางสายกลางได้กล่าวไว้เยอะมาก คือทางสายกลางก็ของพุทธเจ้าก็ให้เห็น สภาวะธรรมสภาพธรรมทั้งหลายมี เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ตัวนี้ก็เป็นทางสายกลางเหมือนกันที่เราทั้งหลายรู้กันว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา อนิจจังคืออะไรคือความไม่เที่ยง อะไรไม่เที่ยงสิ่งใดก็ตามที่มันมีการเกิดนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ภูเขา <coughs> แม่น้ำฝน หรือแม้แต่ตัวเรา สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย อะไรก็ตามที่มันมีสภาวะของการเกิดอะ มันไม่เที่ยง ที่ขณะที่มันไม่เที่ยงมันตั้งอยู่แล้วก็ มันมีการเปลี่ยนไป มีเสื่อมไปวะโยมีการเสื่อมไป แล้วขณะที่มันตั้งอยู่มันก็เป็นไปอย่างอื่นอย่างเงี้ย <coughs> ก็ยกตัวอย่างตัวเรานี่แหละท่านผู้รับชมทั้งหลายอย่างโยมวีรพงษ์เนี่ย เราก็สังเกตดูตัวเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ นะแล้วมันก็เสื่อมเป็นอย่างอื่นใช่ไหม ขณะที่มันตั้งอยู่เนี่ยมันเสื่อมไปเป็นอย่างอื่น เราเคยเป็นเด็กนะเป็นเด็กน้อยนะ เด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะกิ้งไปกิ้งมา นอนแช่อุจจาระปัสสาวะดื่มเลือดจากมารดาหรือที่เรียกว่าดื่มนมนะ เห็นไหมสิ่งเหล่านั้นก็ หายไปจากเรา ขณะที่มันตั้งอยู่ความเป็นเด็กหายไปตัวอื่นก็มาแทน ตัวอื่นมาแทนความเป็นหนุ่มมาแทนความเป็นกลางคนก็มาแทน หรือความเป็นคนแก่เข้ามาแทนขณะที่มันตั้งอยู่ของความเป็นหนุ่มเป็นคนแก่นะ มันก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น มันไม่เที่ยงอย่างนี้นะพระองค์ตรัสว่านี่แหละให้เห็นสภาวะทั้งหลายเป็น อนิจจังคือความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์ กายเราเนี่ยตัวเรานี่แหละถึงแม้จะอยู่ อย่างมีชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มไปด้วยโรคด้วยภัยนานาประการ เดี๋ยวโรคหูโรคตาโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายไปจนถึงโรคของความคิด เป็นไปหมดอะโยม ยิ่งแก่แล้วเนี่ยโรคทั้งหลายก็รุมเร้าเดี๋ยวปวดแข้งปวดขาถ้ามีขาก็ปวดขาถ้ามีแขนก็ปวดแขน ถ้ามีตัวก็ปวดตัวถ้ามีท้องมีไส้ก็ปวดนะ มันเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม พระเจ้าทรงตรัสว่าเพราะมี ขานะเพราะมีขามีแข้งการก้าวไปการถอยกลับจึงมี นะเพราะมีแขน การคู่การเหยียดจึงมีเพราะมีมือนะการหยิบการจับก็มี เพราะมีปากมีท้องมีไส้ความหิวความกระหายก็จึงมีจากสิ่งเหล่านี้มันมีแล้วก็มันก็เป็นไปอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นทางสายกลาง อนิจจังทุกขังอนัตตา สุดทางของอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเราไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นตัวเรา เพราะถ้าเป็นตัวเราเราก็ต้องเป็นเด็กน้อยอยู่ใช่ไหม แต่ว่าในตัวตนยังมีชีวิตอยู่ความเป็นเด็กน้อยก็หายไปจากเรา การที่มันหายไป มันไม่เป็นเราอีกแล้วไม่เป็นเด็กน้อยอีกแล้วอย่างเงี้ย อันนี้เป็นทางสายกลางถ้าเข้าใจอย่างนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างถ่องแท้ ก็สามารถเดินทางสายกลางได้ ไม่ว่าอะไรเราเห็นอะไรอ๋อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปยึดมั่นนะอ๋อมันมันเที่ยงมันไม่ทุกข์หรอกมันเป็นเรา มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราต้องต้องการเพราะพระเจ้าทรงตรัสว่า สิ่งที่มนุษย์และเทวดาพรหมยมยักษ์คนธรรพ์ทั้งหลาย ปรารถนาไม่ได้เลยนั่นก็คือขอเราอย่าแก่เลยขอเราอย่าเจ็บเลย ขอเราอย่าตายเลยขอเราอย่าพลัดพรากจากของรักของชอบใจเลย ขอเราตายแล้วจงไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะ ขอญาติของเราขอยศลาภสักการะจงมาเกิดขึ้นกับเราด้วยการที่ไม่ทำอะไรขึ้นมาได้แต่ขอในเหตุอย่างเนี้ยพระองค์ทรงตรัสว่าปรารถนาให้ตายก็ไม่ได้ นั้นถ้าเราอยากได้บุญอยากได้ธรรมอยากได้ ลาภสักการะอยากได้บารมีก็ต้องทำ นะแต่พระเจ้าสอนว่า การเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกจนสามารถเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเธอรักษาฌานหนึ่งสองสามสี่เข้าได้เป็นเหมือนเกมกีฬาทำอยู่บ่อยๆเธอจะปรารถนาอะไรในเรื่องมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหม แต่เรายังไปไม่ถึงตรงนั้นนะ เราก็ภาคเพียรเอาอย่างเงี้ย อันนี้คือทางสายกลาง นะมรรคแปดก็เป็นทางสายกลาง เข้าใจอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตามีสี่บาทคาถา อิมัสสมิงสติอิทังโหตินี่ภาษาบาลีแปลว่าสิ่งเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีนะ อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะ อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี่สี่บาคาถา ที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาเป็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาท เป็นหัวใจของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันจะอยู่ในนี้นะ ฉะนั้นพอพูดถึงธรรมจักรพูดถึงมรรคแปด ก็อยู่ในธรรมจักร ในธรรมจักรเราจะสวดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมานะ กัมมันโตนะจะอยู่ในธรรมจักรกับวัตนสูตร พูดถึงทางสายกลางนี่เลยนะเพราะในตัวเนื้อแท้ของธรรมจักรพูดถึงทางสุดโต่งสองทางพระเจ้าว่าอย่าไปทำ หนึ่งตึงเกินไป อยู่ลำบาก สองหย่อนเกินไปก็เป็นเหมือนคฤหัสถ์ นั่นไม่ใช่ทางของนักบวชนะแต่พระเจ้าว่าให้เดินตามมรรคมีองค์แปดนี่แหละ นะมรรคแปดเนี่ยโยมทำความเข้าใจให้ได้นะ เมื่อเราเดินตามมรรคมีองค์แปดได้เรียกว่าอยู่ในทางสายกลาง ฉะนั้นท่านทั้งหลายในวันนี้ เป็นวันพระนะเป็นวันอาสาฬหบูชา ขอเชิญชวนญาติโยมนะไปทำบุญ ไปให้ทานสละกิเลสสละ สิ่งไม่ดีพระเจ้าใช้ทรงตรัสใช้คำว่าละมลทินของผู้อยู่ครองเรือน มลทินคืออะไรพระองค์ทรงตรัสว่าความตนีหวงกั้น ในทรัพย์สมบัตินั่นเองมันเป็นมลทิน นั่นเราก็ไปหัดบริจาคทานให้ทานแก่ คนให้ทานแก่พระสมณะ ให้ทานนอกจากให้ทานแก่พ่อแก่แม่แก่บุตรแก่ภรรยาแล้วก็ มีโอกาสไปให้แก่สมณะพระ แล้วก็มีโอกาสตั้งใจสมาทานศีลฟังธรรม นะธรรมก็คือคำสอนที่พระเจ้าทรงตรัสนั่นเอง นะ หรือไม่มีโอกาสแล้วไปไหนไม่ได้ฝนมันตกน้ำมันมาก สัญญาณอินเทอร์เน็ตยังมีก็ฟังธรรมะทาง YouTube ก็ได้ อันนี้ก็เป็นบุญอีกทางหนึ่งนะ นั้นบุญมาตั้งหลายทาง สิ่งที่เป็นความดีก็มาตั้งหลายทางมาทางไหนบ้าง พระเจ้าว่ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่แหละ เมื่อไรก็ตามเราตั้งจิต ในทางที่ดีนี่ก็เป็นบุญ เราเจริญอานาปานสติก็เป็นบุญตั้งใจสมาทานศีลก็เป็นบุญ มีโอกาสได้ให้ทานก็เป็นบุญ มีโอกาสได้กล่าวธรรมก็เป็นบุญญาธรรมาก็นำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เป็นบุญเป็นบุญของอาตมานะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ได้ศึกษาธรรมะไปร่วมกัน ธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อเราศึกษาเข้าใจแทงโดยในตลอดแล้วพระเจ้าทรงตรัสว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมจะรักษาเรานะ ไม่ให้ตกไปในที่ชั่วนะ และธรรมก็จะรักษากายวาจาจิตได้อย่างดีนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะ ที่วัดป่าหนองไข่นกก็จัดกิจกรรม อันหนึ่งก็คือ งดเหล้าเข้าพรรษา ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งแปดหมู่บ้าน นะก็ได้ ขอความร่วมมือไปทางผู้ใหญ่บ้านนะแจ้ง ชื่อแจ้งผู้ที่ประสงค์จะงดเหล้ามาปฏิญาณที่หน้า พระประธานที่อุโบสถวัดป่าหนองไข่นกวันนี้นะประมาณเก้าโมงเช้า เก้าโมงครึ่งนะ เราจะทำพิธีการกัน เพื่อให้มันขลัง เพื่อให้มันศักดิ์สิทธิ์นะ ว่าในพรรษานี้เราจะลดละเลิกสิ่งที่เป็น น้ำเมาทำให้สติปัญญาเสียหาย แล้วก็เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขต่อผู้ที่ เลิกลานะ เป็นเรื่องดีๆถ้าศีลห้า ข้อที่ห้านี่แหละถ้ารักษาได้ข้อที่หนึ่งสองสามก็จะตามมา นี่เป็นเรื่องสำคัญแล้วเกิดอุบัติเหตุมากปีปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราเสียเงินทองไปกับ การ เกิดอุบัติเหตุเพราะการดื่มน้ำเมามีมากนะ พรรษานี้จึงขอเชิญชวนญาติโยม ปฏิบัติธรรม ลดละเลิก นะดื่มน้ำเมาหรือดื่มสุรา ปีนี้วัดป่าก็ได้จัดกิจกรรมขึ้น ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดหกท่านด้วยกัน ขอให้ท่านจงเป็นผู้เจริญในธรรม นะเจริญในทานในศีลในภาวนายิ่งยิ่งขึ้นไป จงสำเร็จมรรคผล เข้าสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตการและปัจจุบันการ ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร